สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดรถมิลา Mirado นะครับ นี่กล่องนี้ อีกสองวันจะหมดแล้ว จะออกแล้ว อ่า ผมจะเปิดสักหนึ่งหมื่น ยู ซี แล้วกันนะ รอบแรกโดนก็ คลิปที่แล้วเคยเปิดไปแล้วนะ ประมาณ หกพัน ยู ซี มั้ง รอบนั้นอะ ถ้าจำไม่ผิดอะ เดี๋ยวรอบนี้จะลองสักหนึ่งหมื่น ยู ซี อืม ปืนมาเลย โอ้โห สุดยอดเลย ขอ ขอแคปก่อนนะครับ ที่สุดแล้ว ตั้งแต่เปิดมา โอ้โห ครั้งเดียว ออกทั้งปืนทั้งรถ อืม ถ้าอย่างนั้นผมไม่เปิดต่อแล้วนะครับ ถ้ามันออกแบบเนี้ย โอ้ ที่สุดแล้ว ที่สุดตั้งแต่เปิดมาเลยได้แบบเนี้ย อ่า <laughs> สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้สั้นมากนะ ขอบคุณครับ ที่สุดแล้ว